สวัสดีพี่น้องป้องปาย บรรยากาศยามแลงบริเวณหาดทรายสูง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี สงกรานต์มาเที่ยวกันเด้อครับเด้อ มีที่เล่นน้ำ น้ำเย็นสบาย บรรยากาศภาพมุมสูงครับ หาดทรายสูงคาเฟ่ บริการ